นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชา พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขออัญเชิญบารมีพระบรมมหาครุธาธิบดีเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์ผู้ทรงเดช ผู้ขจัดอาถพล มาสถิตปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้าและครอบครัว ด้วยเดชะบารมีแห่งพญาครุฑ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ความเจริญ มั่นคงในหน้าที่การงาน มีทรัพย์สินเงินทอง โชคลาภและความเมตตา ปราศจากภัยเวรทั้งปวง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ครุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุ โอม พญาครุฑ รุดรุด แล้วรวย ณ ได้เงิน ณ ได้ทอง ณ เจริญ ณ มั่นคง ณ ได้ทรัพย์ ณ เมตตา อิติปิโสภควา พระพุทธเจ้าสั่งมา พญาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้อ อิติคงหนัง พญาครุฑยันติอภิปูยาจามิ